ดีนะครับ วันนี้มาพบกับโฟกี้และ
มาครับ
นะครับสองหนุ่มโสดหนุ่มเหงานะครับเดินทางพบกับทุกท่านในบรรยากาศของการเปิดภาคเรียนใหม่นี้นะครับก็อยากให้มาร์กี้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆนิดนึง
ก็อยากจะให้เพื่อนๆนั้นตั้งใจเรียนกันนะครับ แล้วก็เพื่ออนาคตของเราเองและเพื่อคนที่เรารักนะครับผม
ใช่ โอเคนะครับขอให้ท่านมีความสุขกันมากๆกับบทเพลงนี้เชิญ
ไม่อยากให้ฉันเศร้าใจ ไม่อยากให้ฉันท้อและเสียน้ำตา เธออยากให้ฉันเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ดีที่ไม่ใช่เธอ เธออยากให้ฉันก้าวเดินต่อไป ไม่อยากให้ฉันทุกข์และเสียเวลา ทุกเรื่องที่เรื่องแล้วมา เพราะสิ่งดีๆที่เธอกับฉันมีกันมันไม่จริง ก็แค่รักลวงลวงเมื่อไรจะลืมสักทียื้ออย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไร ก็คนถูกทิ้งก็เป็นแบบนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา เมื่อคนที่แพ้ก็ต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีก ต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายเพราะรักเธอ
นะครับก็จบไปแล้วนะครับหวังว่าจะโดนใจคนถูกทิ้งทุกๆคนนะฮะก็อยากให้มาร์กี้แนะนำอะไรเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับ
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆที่มีความรักนะครับ บอกว่าให้รักกันก็ให้รักกันที่ใจรักกันจริงๆเถิดครับ อย่าโกหกอย่าหลอกลวงกันนะครับ
ใช่แล้ว
จะได้ไม่ต้องมีคนถูกทิ้ง ไม่ต้องมีคนเสียใจนะครับ
นะครับมาร์กี้พูดได้ดีเลยทีเดียวนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขกับพวกเรานะครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้ใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย